ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดชีวิตเปิดการเงินเปิดความรักเปิด
ใครที่ตกคนต้องขื่อคา ตำราพรหมชาติ
จะนำเงินที่ได้ไปสร้างบุญกุศลสร้างกรรมดีสร้างความสำเร็จต่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงบันดาลพรให้กับข้าพเจ้ามีเงินเหลือกินเหลือใช้ไม่
ต้องระวังดีๆเลยนะคะสำหรับใครที่ตกในคนต้องขื่อคานี้ ทางโบราณเนี่ยเขาว่าปีนี้จะเจ็บไข้ได้ป่วยค่อนข้างเยอะนะคะและให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆที่เกี่ยวข้องกับเรานะรอบตัวไปไหนมาไหนเนี่ยต้องระวังภัยนิดหนึ่งนะคะลูกดวง
ขาดมือมีเงินใช้ไม่ขาดสายมีช่องทางทำมาหากินรายล้อมมีคนดีๆเจอของดีๆเป็นลูกหลานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลายมีความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูต่อไปไม่หมดสิ้น
ใครที่มีคดีความอยู่บอกเลยว่าต่อกรยากนิดหนึ่งนะคะ
ร่างกายสุขภาพแข็งแรงสามารถสร้างคุณงามความดีต่อไป
ส่วนใครที่ไม่มีก็ต้องระวังทำอะไรให้รอบคอบปีนี้ให้มีสติเยอะๆนะคะในการทำงานหรือการทำอะไรต่างๆ
จนสิ้นอายุขัยนิพพานังปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง
มีสติให้มากๆ เลยทีเดียวใช้คำว่าแบบนี้ ถ้าสวดมนต์ภาวนาจิตนะคะ จะช่วยได้ดี เขาเรียกว่าหมั่นขอขอขอพรนะคะ ขอพรองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะ ขอขมากรรมนะคะคำสาปแช่งต่างๆเนี่ยให้หลุดพ้นไป บุญเนี่ยจะช่วยเราให้ดีขึ้นขึ้นยิ่งไปนะคะ อืมนะคะนำพาบุญเราให้เจริญรุ่งเรือง จากร้ายกลายเป็นดีได้ แม่หมอเกต Numphaboon ขอบอกนะคะ ลูก ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ ใครที่ตกในตำแหน่งนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ ทั้งเรื่องการเงินการงาน ขอให้มีความรักที่ดีนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ